โอเคครับผมสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ผม Roleplay Gaming เช่นเคยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่ในเกม Garena FreeFire เช่นเคยนะครับผมทุกคน วันนี้ผมก็จะมาสุ่ม เกาะลาวานะผมทุกคนเพิ่งเข้ามาเลยวันนี้สดๆร้อนๆช่วงประมาณเที่ยงคืนนะครับผมทุกคน ผมก็ได้ไปเติมเพชรมาแล้วนะครับผมตอนนี้ผมก็มีเพชรอยู่ 7,658 เพชรนะครับผมทุกคน ก็คือวันนี้นะครับผม ชุดหลักๆของผมเลยก็คือแบบไม่ใช่เกาะลาวานะแต่ผมจะมาสุ่มเอาเกาะทองผู้หญิงนะครับผมทุกคนถ้ามันออกเกาะลาวาให้ก็คือแบบกำไรนะผมทุกคนมาดูว่ามันจะออกให้หรือเปล่านะ นี่นะผมทุกคนก็มีเกาะลาวาแล้วก็เกาะทองผู้หญิงเกาะดำแล้วก็เกาะฟ้านะครับผมทุกคนก็คือวันนี้ ชุดที่เราจะมาเอาก็คือชุดเกาะทองนะผมทุกคนแต่ถ้าแบบมันออกเกาะลาวาให้ก็คือแบบดีเลย แต่มาดูว่ามันจะ ออกง่ายหรือเปล่านะเกาะลาวาเนี่ย ก็คือแบบมันมีการันตีนะครับผมทุกคนถ้าแบบสุ่มครบ200ครั้งมันจะได้ชุดชุดหนึ่งนะครับผมทุกคนก็คือแบบเขาก็สุ่มให้เรานะ โอเคก็มีชุดประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่านะครับผมทุกคนมาไม่พูดพร่ำทำเพลงวันนี้150เพชรแรกฮะ โอ้โหเข้าสูตรเลยแบบนี้ หวานเจี๊ยบเลยเด้ หวานเจี๊ยบเลย GM แบบรอรับเงินเลยอ่ะ โอ้โห เอาดี10กระดาน10โทเค็น รั่วเลย มารอบที่2โอ้โหเข้าสูตรเลย โอ้โหสูตรนี้เข้าแล้วออกไม่ได้ด้วยอยู่ยาวเลย เฮ้ยเอาดีๆ ไม่ละ10โทเค็น10ครั้ง10โทเค็นทุกคน เอาไงดีวะเนี่ย มา ได้หรือเปล่าวะ52โทเค็นแล้วนะ คือแบบตอนที่เราเติมไปนะผมทุกคนมันก็จะให้รับโทเค็นฟรีประมาณ20กว่าอันหรือเปล่าถ้าจะไม่ผิดนะ อุ้ย20อันออกวะมาวะ รอบที่4นะครับผมทุกคน เฮ้ยลงแค่อันหนึ่งอันหนึ่งเลยอ่ะ ล็อกไม่ล็อกก็ดูเอานะทุกคนไม่อยากพูดปะ คลิปที่ผมไปสุ่มหน้ากากไฟรอบที่แล้วนะมีคนบอกว่ามันไม่ได้ล็อกครับมันอยู่ที่ดวงครับก็ดูเอานะครับผมว่ามันล็อกไหม รั่วเลยไม่ออกครับเนี่ย อันนี้คืออะไรวะ เดี๋ยวลองโหลดทรัพยากรดูก่อน ฮะ เฮ้ยอย่าบอกนะแลกชุดนี้ได้ด้วย60อันหมดทุกคนเฮ้ย ไม่เอาครับผมเราจะมาเอาชุดนี้เกาะทอง มุ่งเน้นเกาะทองอย่างเดียวเลยเกาะทองหญิง มา สุ่มรัวๆเลยทุกคน ลงที่เก่าที่เดิมเลยอ่ะ เฮ้ยให้เกียรติสูตรพี่หน่อยครับน้องๆ GM ทุกคน โอ้โห หวานเจี๊ยบเลยเดเปลี่ยนชุดก่อนทุกคนไม่ไหววะ เดี๋ยวต้องใส่ชุดผู้หญิงนิดนึง นี่แหละ ได้แน่นอน ออกหรือเปล่า ออกดีออกหนึ่งโทเค็นเหมือนเดิมเลย เฮ้ย เฮ้ย เอาดีๆโอ้โห10โทเค็นนี่ละ10ครั้ง10โทเค็น เป็นเหมือนที่ผมคิดไว้เลยทุกคนเอ้ย ผมเลยเติมเพชรมาเยอะไงตั้ง 7,000 เพชรอะ ผมกะว่ามันจะออกครั้งละหนึ่งครั้งละหนึ่งไม่ออกจริงๆด้วยแต่เพชรเราหนักพอแน่นอนเลย แต่มันจะเสียเพชรเยอะไง ออกง่ายๆเถอะน้องออกเลยได้ไหม สุ่มครั้งที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะไม่ได้นับลืมเลย มาดูว่าชุดการันตีแรกนะครับผมมันจะออกชุดอะไรนะ โอ้โห10โทเค็นนี่แหละทุกคน เปลี่ยนชุดกัน ต้องแต่งตัวเป็นนิดนึง ชุดผู้ชายเลยรอบเนี้ย แป๊บนึงนะ ชุดเซ็ตเลย นี่แหละไอ้มดแดง <laughs> โคตรมึน ได้หรือเปล่า เฮ้ยออกแต่ถึงโทเค็นอะ ดูดิ1โทเค็นรัวๆเลย โอ้โหได้5โทเค็นมาหนึ่งยังดีวะ วิ10โทเค็นมาวะ หรือว่าเราต้องกดแบบปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเลยวะ1โทเค็นอีกแล้ว เอ้า ล็อกแบบ 100% อะทุกคน อาจจะไม่ 100% ประมาณ 90% ได้เลยสุ่มมาเนี่ย มันออกแบบอย่างอื่นแค่แบบ 2-3 รอบเองนะ นอกนั้นออกทีละ1โทเค็นหมดเลย เอาดีๆ ดูดิ10 ครั้ง10โทเค็นเดี๋ยวกดทีละ1อ่ะโอ้โห ทีละ1มันก็ออก1โทเค็น อือหือ รถเกลือคว่ำเลยอะ โรงงานเกลือคว่ำอะ ไม่ใช่รถแล้วเนี่ยโรงงานเกลือเลย เอาดีๆนะ ผมอัดคลิปอยู่นะ GM เดี๋ยวคนจะไม่มาสุ่มออเดอร์ <laughs> ดูดิ10โทเค็น โอ้โห10 ครั้ง10โทเค็น จะร้องไห้ มาว่ะ รอบนี้20โทเค็นว่ะ20โทเค็นแบบยังพอทนนะ10โทเค็นนี่พอเลย เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหเจอไอ้โหคนนึกว่าชุด ตกใจหมด หัวใจเต้นตึบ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 เลย มา มันเริ่มออกของดีๆแล้วว่ะ โอ้โห10โทเค็น แม่งหลอกให้ดีใจ มา รอบนี้แหละผมว่าเนี่ย รอบที่200ยังวะ น่าจะใกล้ถึงแล้วนะผมว่าเนี่ย ไม่รอบนี้ก็น่าจะอีก 2-3 รอบ นี่ไง เฮ้ยเฮ้ยสักลาวา เฮ้ยทุกคน สักลาวาออกอันแรกเลย การันตี200รอบ ต่อเดี๋ยวครับผมทุกคนมาว่ะมันเริ่มมีดวงแล้วว่ะ <coughs> ดูครับผม ที่ใส่ชุดเลยมาดูด้วยดู ชุดสูทนะครับแต่กางเกงก็แบบ ยังไม่ได้ตัดมานะรอกัน อะไรเนี่ยโอ้โห10กระดานอีกแล้ว10กระดาน10โทเค็นอีกแล้ว เอาดีๆ GM อัดคลิปอยู่นะ เด็กไม่มาสุ่มนะ ใครจะสุ่มก็ดูเอานะครับผมทุกคน จะสุ่มไม่สุ่มก็ดูคลิปพี่ไปเด้อ โอ้โห โอ้โห โอ้โหหวานเจี๊ยบ อู้เธอหวานเจี๊ยบ มา เริ่มไม่ไหวละ ขาดอีกประมาณ200โทเค็น อันนี้มันคืออะไรวะเนี่ยตรงเนี้ย ไม่เป็นไรเราสุ่มต่อดีกว่าเหลือเหลือ 4,000 เพชร 4,200 เพชรนะครับผมทุกคนมา เพชรน่ะพอแน่นอนแต่มันเกลือเกินไปประเด็นน่ะ ต่อดีกว่า ดูเด็กมันลงทีละ1โทเค็น1โทเค็นอย่างเดียวเลยเนี่ย โอ้โห10 ครั้ง10โทเค็นมาโคตรไว ยังไงดีวะ ไม่กล้าสุ่มเลยนะ 7,000 เพชรเลยอยู่ 3,000 เนี่ย เอาดีๆ โอ้โหเหมือนเดิมเลยทุกคน แต่ใกล้ละอีก100 กว่าโทเค็นมา สู้ตายไว้เพชรเรามันจะเหลืออยู่นะ ไปอีกรอบดิ อยากได้ขอทองอ่ะเจม ขอเถอะออกรอบนี้แหละ โอ้โห10โทเค็นอีกแล้วไปทุกคนรัวๆเลยรอบนี้กดรัวๆ ทีละหนึ่งทีละหนึ่งไปทีละหนึ่งไป โอ้โหมาน้อยแต่ 100% จริงๆเกมนี้ มันไม่ออกเลยมันคือแบบตาผมเนี่ยจ้องอยู่อันร้อยอ่ะ100โทเค็นอ่ะ แต่ไม่ออกให้เลยเนี่ย แม่งออกทีละหนึ่งทีละหนึ่งอ่ะ ดูดิ ดูดิ ขนาดกดรัวๆนะเนี่ย ดูดิ ได้ระเบิดมา ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วทุกคนใครเนี่ย ผมไม่ใช่กิ๊กครับพี่ใจเย็น เพื่อนแฟนผมนะ มา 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 โอ้โหทีละหนึ่งโทเค็น เปลี่ยนชุดเดิมดีกว่า เอาแบตจะหมดใจเย็นแบต จะได้ละอีก ไม่ถึง100โทเค็นแล้ว กดไปเลย โอ้โหออกทีละหนึ่งอ่ะ ยังไง ยังไง ไม่ต้องลุ้นนะทุกคนทีละหนึ่งเหมือนเดิมไม่ต้องลุ้นเลยไป ต่อยาวๆใกล้ได้ละ อีก40โทเค็นนะครับผม เราแบบไม่ต้องลุ้นละรอให้มันแบบให้โทเค็นมันครบอย่างเดียวเลย นี่นะนาทีละ10โทเค็นนะครับผม คลิปนี้ผมอาจจะเบลอๆนิดนึงนะเพราะว่ามันดึกละเที่ยงคืนละ โอ้โหรอบนี้มา5ว่ะ ใกล้แล้วว่ะทุกคน511ละขาดอีก10กว่าอันนะ มันออกทีละหนึ่งเหมือนเดิมอะ โอ้โห วิขาดอีก2อันหรือเปล่า2หรือ3วะขาดอีก3อัน กดทีละหนึ่งเลยโอ้โหทีละหนึ่งมันก็ออกทีละหนึ่งอุ้ยรอบนี้ออก5วะ มาว่ะทุกคนครบแล้วว่ะ เยสกอดทองกดแรกได้ไหม ถ้าใครจะมาสุ่มตามผมก็ <laughs> ดูคลิปนี้เป็นตัวอย่างนะใครอยากได้กอดทองผู้หญิงอ่ะก็อาจจะเกลือๆนิดนึง แต่แบบเกาะระบาผมไม่รู้นะว่ามันออกอันแรกหรือเปล่านะทุกคน ของผมมันออกอันแรกแล้วเกาะระบาจะกดแรกกัน นี่เป็นไง ผมจะไม่เปิดนะขอรีเกมปั๊บ
2,000 years later.
มาครับผมทุกคนรีเกมละพอดีแบบผมไม่อยากเปิดนะจะให้เขามาเปิดตัวเองนะครับผมให้เจ้าของรหัสมาเปิดตัวเอง ผมก็สุ่มได้มา2ชุดนะครับผมทุกคนก็หมดไปประมาณ 5,000 นิดๆนะ 5,000 กว่าเพชรนะครับผมทุกคน ถ้าใครจะสุ่มก็ลองมาดูคลิปผมเป็นตัวอย่างนะครับผมทุกคน ถ้าแบบใครแบบมีคุณทรัพย์ถึงนะครับผมทุกคนก็มาสุ่มกันได้นะ แต่ถ้าใครแบบมีไม่ถึง 5,000 เพชรผมว่าไม่ต้องมาสุ่มนะไม่ได้แน่นอนนะผมว่าเนี่ย ดูมันออกทีละหนึ่งทีละหนึ่งอย่างเดียวเลยโอเคทุกคนคลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับผมทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมทุกคนบ๊ายบาย